หลายคนนะคะคงสงสัยว่าทองขาวกับทองคำขาวนั้นแตกต่างกันอย่างไร บางคนก็ไม่เคยรู้เลยว่าทองที่ใส่ที่อยู่ในนิ้วนั้นเป็นแค่ทองขาวค่ะ ไม่ใช่ทองคำขาว วันนี้แหละค่ะ เอ๋จะมาไขข้อสงสัยของทุกท่านนะคะ ที่ถามกันมากมายว่าพี่คะทองคำขาวมีไหมคะ วันนี้ค่ะ จะมาบอกทุกๆข้อเกี่ยวกับทองคำขาวให้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๋จากร้าน Master Jewelry นะคะ ร้านเพชรร้านจิวเวลรี่ที่อยู่ในย่านสีลมซอย 9 สาทรซอย 10 ค่ะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2001 ค่ะ หลายท่านคงสงสัยแล้วนะคะว่าทองที่เราใส่อยู่ในมือทุกวันเนี่ยที่เป็นสีขาวเนี่ยมันคือทองขาวหรือทองคำขาวกันแน่ค่ะ เอ๋ต้องบอกก่อนเลยว่าทองขาวกับทองคำขาวนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ 100% เลยค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับประเภทของทองเอ๋ทำลิงก์ กดลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ไปดูตามลิงก์ด้านล่างเลยจะบอกส่วนผสมเกี่ยวกับประเภททองกันต่างๆมากมายนะคะ ดูตามลิงก์เลยค่ะ คราวนี้มาพูดกันก่อนว่าทองขาวคืออะไร ทองขาวคือทองที่มีส่วนผสมทอง 18K หรือ 75% นะคะ แล้วก็ผสมอลลอยเข้าไปชุบ เลยทำให้ทองเป็นทองขาวค่ะ แต่ทองคำขาวคืออะไร ทองคำขาวคือแพลทินัมค่ะ แพลทินัมคือส่วนผสมทองที่มีส่วนผสมทอง 95% นะคะ จะเป็น pure white gold เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทของทองแต่ละประเภทกันนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไง และมันมีอะไรกันบ้างค่ะ ทองขาวคืออะไร ทองขาวคือโลหะมีค่าที่เป็นสีทอง 75% ผสมกับโลหะสีขาวที่เป็นเงินหรือพาราเดียม 25% หรือเงินกับอลลอย 25% เมื่อผสมกันแล้วจะกลายเป็นตัวเรือนที่มีสีค่อนข้างออกเป็นประมาณโทนขาวเหลืองนิดนึง แต่จะทำยังไงให้มันกลายเป็นสีขาวแบบนี้ที่เราใส่กันอยู่แบบนี้คือเอาไปชุบค่ะ เอาชุบทำให้สีมันกลายเป็นสีขาว เหมือนทองคำขาวนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆคงถามว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้ทองคำขาวหรือทอง 100% ล่ะคะในการทำตัวเรือน เราใช้ทอง 100% ในการทำตัวเรือนไม่ได้ เพราะทองนั้นมีความนิ่มมาก เมื่อเราฝังกับเพชรหรือพลอยลงไปจะทำให้เพชรหรือพลอยนั้นหลุดได้ง่ายขึ้นนะคะ จึงไม่นิยมที่จะทำตัวเรือนที่เป็นทองขาว 100% ค่ะ ต้องมาถามต่อว่าทองขาวที่เราผสมกับพาราเดียม กับอลลอยแตกต่างกันยังไง ต้องบอกว่าถ้าตามประเทศยุโรปเนี่ยจะเป็นกฎเลยนะคะว่าขอผสมแค่ทองกับพาราเดียมเท่านั้นในการส่งออกไปประเทศยุโรป แต่ถ้าในประเทศไทยนั้นเราสามารถที่ใช้เป็นทองกับอลลอยผสมกันเข้ามาเป็นทองขาวได้ค่ะ หรือส่งไปทางอเมริกาก็สามารถทำได้นะคะ และนี่คือทองขาวหรือเราเรียกว่า 18K White Gold นะคะ เรามาต่อกันที่ ทองคำขาวหรือเราเรียกว่าแพลทินัมนะคะ แพลทินัมเป็นคำศัพท์ที่เราเรียกทับศัพท์ เพื่อแทนคำว่าทองคำขาว เพราะคนมักจะสับสนว่าทองขาวทองคำขาว คุยกันไปคุยกันมาเริ่มสับสนว่าเอ๊ะสรุปว่ามันคือทองคำขาวหรือทองขาวกันแน่ ดังนั้นเราก็เลยเรียกแทนทองคำขาวว่าแพลทินัมไปเลยค่ะ แพลทินัมเป็นแร่แพลทินัมที่มีสีขาวเทาหม่นนะคะ เป็นแร่ที่มีสีขาวบริสุทธิ์แท้แท้ของเขาเลยค่ะ จะมีความแข็งเหนียวทนมากกว่าแร่ที่เป็นทองคำค่ะ จุดเด่นของแร่แพลทินัมนะคะ แร่แพลทินัมเนี่ยมีความแข็งแกร่งอดทน แล้วก็เหนียวหนานุ่มมากกว่า ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปผสมกับแร่หรือธาตุหรือสารชนิดอื่นเลย ก็จะทำให้สีของเขานั้นเป็นสีขาวอมเทาของเขาเป็นแบบนี้เลย เมื่อเราสร้างตัวเรือนจากแร่ที่เป็นแพลทินัมเนี่ย ตัวเรือนไม่จำเป็นต้องไปชุบอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อเราทำตัวเรือนของเขาเมื่อหล่อออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเรือนของเขาจะออกมาเป็นสีขาวบริสุทธิ์แบบนั้นเลยค่ะ แล้วมีความคงทน หมายความว่าถ้าแหวนของคุณเป็นแหวนแพลทินัม แหวนของคุณก็จะอยู่ แล้วก็เป็นสีของแพลทินัมสีขาวแบบนั้นตลอดไปค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอามาชุบ หรือสีมันจะเปลี่ยนไปในอนาคตไม่มีค่ะ นอกจากเอามาทำอะไร เอามาขัดได้ค่ะ เพราะว่าแร่แพลทินัมถ้าเราใส่บ่อยๆ ก็จะเป็นรอยปกติเหมือนแร่เหมือนทองคำนะคะ ดังนั้นก็เอากลับมาดูแลโดยการแค่ขัดอย่างเดียวก็จะกลับเป็นสีปกติรอยไม่มีเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามาจุดเด่นแล้วมาดูจุดด้อยของแพลทินัมบ้างค่ะ แพลทินัมก็มีจุดด้อยเหมือนกันนะคะ คือเขาจะมีน้ำหนักที่หนาแน่นกว่า เมื่อเวลาสร้างตัวเรือนที่เป็นแหวนไม่ว่าจะเป็นแหวนเกี้ยงที่เป็นทองคำขาวกับทองขาวก็คือแพลทินัมกับทอง 18K นั้น เมื่อเอามาชั่งน้ำหนักกันแล้ว หรือถือที่มือเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าแหวนแพลทินัมนั้นหนักกว่าแหวนที่เป็นทองขาวนั่นเองค่ะ ทำให้ราคาในการทำตัวเรือนนั้นสูงกว่า ด้วยน้ำหนักของประเภททองค่ะ แล้วก็จุดด้อยของเขาอีกอันหนึ่งคือไม่นิยมที่จะใช้ในประเทศไทย ดังนั้นโรงงานที่จะผลิตได้ในการทำตัวเรือนที่จะเป็นแพลทินัมนั้นมีน้อยมากในประเทศไทยค่ะ แต่เรา Master Jewelry สามารถทำได้นะคะ ถ้าลูกค้ามีแหวนที่เป็นแพลทินัมแวะมาหาเอได้เลยค่ะ เอทำให้ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็จุดด้อยอีกหลาย ๆ จุดที่เป็นของแพลทินัมคือ เมื่อถ้าลูกค้าซื้อแหวนที่เป็นแพลทินัมไปแล้ว โรงงานไม่มีผลิตไม่มีทำให้เมื่อลูกค้าต้องตัดไซส์ก็จะต้องไปหาโรงงานที่เป็น specialist ในการทำแพลทินัมเท่านั้นในการตัดไซส์ขยายไซส์หรือฝังตัวเรือนหรือทำอะไรอื่นๆ ก็ต้องมีช่างที่เป็นช่างประเภทของในการทำแพลทินัมเท่านั้น ไม่ว่า หัวขัดในการขัดทำให้เงา ก็เป็นหัวคนละประเภทกับงานโรงงานทอง ดังนั้นจุดด้อยของเขาคือหายากในประเทศไทยค่ะ และแพลทินัมก็มีราคาสูงกว่าทองขาวทำให้การเลือกหรือการตัดสินใจ ลูกค้าก็จะเทไปที่ทองขาวมากกว่าที่จะเป็นตัวเรือนที่เป็นแพลทินัมค่ะดังนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านเองนะคะว่าคุณจะเลือกเป็นแพลทินัมหรือทองคำขาวถึงแม้สีและหน้าตาจะเหมือนกันก็ตาม คุณก็จะรู้สึกได้จากการถือในการวัดน้ำหนักของตัวเรือน หรือการสแตมป์ในด้านในของตัวเรือนนะคะว่าถ้าเป็นแพลทินัมเขาจะสแตมป์ว่า 950 แต่ถ้าเป็นทองคำขาวเขาจะสแตมป์ว่า 18K หรือ 750 ค่ะ นี่คือหลักการง่ายๆในการดูว่าแหวนที่ท่านใส่อยู่นั้นเป็นแพลทินัมหรือทองขาวนะคะ เอหวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเกี่ยวกับทองคำขาวและทองขาวมากขึ้นนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง และจะได้เลือกวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับทองคำขาวหรือแพลทินัมเนี่ย แวะมาหาเอได้ที่ร้าน Master Jewelry สาทรซอย 10 หรือแอดไลน์นะคะ @masterjewelry สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเอด้วยนะคะ ในการทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ